วันนี้ Love at First Bite เราพามาดูการทำข้าวตังของกลุ่มเกษตรกรคลองมหาสวัสดิ์ นี่ก็คือ ศาลาดินข้าวตัง ที่เป็นซุ้ม ของกลุ่มเกษตรกร ที่อยู่ในย่านนี้นะครับ เรากำลังพามาดูการทำข้าวตัง โดยการสร้าง โดมอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไว้ตากข้าวตัง อันนี้เป็นที่สำหรับตาก มีทั้งข้าวตังเรากำลังจะพาไปดูข้าวตัง แล้วก็มีมะม่วงแผ่น ภายในยังมีพริกที่ตากอยู่ข้างบนด้วยนะครับ นี่เป็นกลุ่มเกษตรกร เป็นงานโอท็อปของกลุ่ม ร่มเย็นไปด้วยคลองมหาสวัสดิ์ เราสามารถมาชม ศาลาดินข้าวตัง ของกลุ่มเกษตรกรที่นี่ได้ หลังจากที่เราได้ทานข้าวตังอร่อยๆกันมาแล้ว